โชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พนวันจิตสมุทรบรรณาธิการข่าว จันทิมาเจษฎาจิตพัฒนา และพินโยรุ่งสมัยอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
ทุกวิกฤตย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้การเปลี่ยนแปลงนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สร้างระยะห่างในวันนี้เพื่อให้เราได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง เราทุกคนจะร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ปตท.ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ สานพลังใจ We Fight Together
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมลดค่าหน่วยกิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดโทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนราม ตอบโจทย์การเรียนรู้ในแบบคุณ
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับ ในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เรากลับมาเกาะติดสถานการณ์ความตึงเครียดในสหรัฐที่เกิดขึ้นจากประเด็นการเหยียดผิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ครบรอบ สาม สัปดาห์พอดีครับ นับตั้งแต่ที่นายจอร์จฟลอยด์ได้เสียชีวิตนะครับจากการถูกตำรวจผิวขาวใช้หัวเข่ากดที่คอ ซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ครับก็ลุกลามบานปลายเป็นการประท้วงเนี่ยไปถึงฝั่งยุโรปนะฮะแล้วก็กลายเป็นเรื่องของการไปนู่นเลยครับไปรื้อรูปปั้นไป โค่นอนุสาวรีย์บุคคลในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการไปค้าทาสการเหยียดผิวการละเมิดคนกลุ่มน้อยไปล่าอาณานิคมคือไปเน้นในเรื่องของประวัติศาสตร์กันแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าคราวนี้ครับที่ต้องพาท่านผู้ฟังเนี่ยกลับมาเกาะติดสถานการณ์ในสหรัฐก็เพราะว่าล่าสุดไม่ใช่แค่เรื่องจอร์จฟลอยด์แล้วครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเป็นกรณีคล้ายกันอีกแล้วฮะคือเป็นกรณีที่ตำรวจผิวขาวไปทำเกินกว่าเหตุ จนทำให้ผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายผิวสีเสียชีวิตเหมือนกัน แล้วก็ก่อให้เกิดกระแสความโกรธแค้นรอบใหม่ ปะทุขึ้นมาครับอย่างรุนแรง จนกระทั่งมีการชุมนุมกัน มีการไปปิดถนนหนทางไปเผาอาคารร้านค้าเสียหายกันอีกแล้วครับ เหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่เมืองแอตแลนตาของรัฐจอร์เจีย ซึ่งเมืองแอตแลนตาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีประชากรชาวผิวสีเยอะนะครับส่วนใหญ่เมืองไหนครับที่มีประชากรผิวสีเยอะก็มักจะมีกรณีของการเหยียดผิวหรือว่าการใช้ความรุนแรงของตำรวจอยู่บ่อยๆเพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่ามักจะเป็นคนผิวขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไหนจะมีประชากรชาวผิวสีเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ตามอย่างกรณีล่าสุดครับที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นกับชายชาวผิวสีนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีชื่อว่าเรชาร์ด บรูคส์ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีชื่อว่า Wendy's ตอนที่ตัวของนายเรชาร์ด บรูคส์เนี่ยนะฮะไปจอดรถรอที่จะใช้บริการ drive thru ของร้าน Wendy's ครับแต่ปรากฏว่านายเรชาร์ด บรูคส์เนี่ยนะฮะ เกิดฟุบหลับฮะหมดสติไป หลับคาพวงมาลัยเลยครับระหว่างเข้าแถวจอดรถ รอใช้บริการตรง drive thru ตรงนี้นะฮะทำให้ บรรดาลูกค้าคนอื่นๆของร้านเนี่ยก็ต้อง ขับรถคืออ้อมนะฮะหรือว่าวนเพื่อหนี รถคันของนาย เรชาร์ด บรูคส์เนี่ยนะครับเพื่อไปใช้บริการแทนคือหลับจนลืมหลับจนเพลินไปเลยเนี่ยนะฮะจนลูกค้าคนที่ต่อข้างหลังต้องรีบขับรถหนีไปใช้บริการแทนก็เลยทำให้ พนักงานครับ รวมไปถึงคนที่มาใช้บริการร้าน Wendy's ในวันนั้นนะครับ โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจว่าช่วยมาตรวจสอบหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้ทำไมถึงจอดรถแล้วก็นอนหลับไม่ได้สติแบบนั้นนะฮะจนกระทั่ง ตำรวจก็มาครับ พอมาถึงปุ๊บก็มาคุยกับนายเรชาร์ด บรูคส์เนี่ยนะฮะเป็นเวลาประมาณเกือบจะครึ่งชั่วโมงปรากฏว่าคุยไปคุยมาครับก็มีการให้ตัวนายบรูคส์คนนี้ ทดสอบเป่าแอลกอฮอล์หน่อยนะฮะว่ามีแอลกอฮอล์เนี่ยเกินกว่ากำหนดหรือเปล่าปรากฏว่ามีอาการเมาสุราจริงครับอาจจะเป็นกรณีของเมาแล้วขับแล้วก็มาหลับตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมาด้วยกันสองนายครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ผิวขาวทั้งคู่นะครับพยายามที่จะจับกลุ่มนายเรชาร์ดบรูคส์ด้วยการใส่กุญแจมือ แต่กลายเป็นว่าในตอนนั้นเองฮะตอนที่ตำรวจพยายามจะไปจับกลุ่มตัวนายบรูคส์ นายบรูคส์เนี่ยก็เกิดพยายามที่จะขัดขืนการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ แล้วก็หลบหนีออกไปได้นะฮะในช่วงแรก วิ่งหนีข้ามบริเวณลานจอดรถของร้านเวนดี้ตรงนั้นไป แล้วในมือเนี่ยปรากฏว่านายบรูคส์ครับสามารถไปฉวยเอาปืนนะฮะปืนช็อตไฟฟ้าของหนึ่งในเจ้าหน้าที่สองนายนั้นมาได้ด้วย และในระหว่างที่วิ่งหนีไปเนี่ยนายบรูคส์ก็มีการ เหลียวหลังมานะฮะเหมือนพยายามจะขู่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังคงวิ่งตามมาพยายามจะจับกุมตัวเขา เดี๋ยวเขาจะยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่นะฮะแล้วก็มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งครับ นายบรูคส์นี่แหละ ได้เหมือนกับตัดสินใจ ยิงปืนช็อตไฟฟ้าไปใส่เจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าในตอนนั้นเองครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงปืนแต่ไม่ใช่ปืนช็อตไฟฟ้าครับ เป็นปืนจริง กลับไปที่นายเรชาร์ดบรูคส์ จนกระทั่ง ล้มลงไปกับพื้นนะครับแล้วไม่ได้ยิงแค่นัดเดียว ยิงกระสุนจริงใช้ปืนจริงเนี่ย ยิงไปถึงสามนัดนะฮะจนกระทั่ง ไปเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา คราวนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายเรชาร์ดบรูคส์ที่เมืองแอตแลนตาเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตเอ๊ะว่ามันคล้ายๆกัน กับกรณีการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์ครับ คือหลักๆเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีคลิปเป็นหลักฐานชัดเจน ว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุจริงครับไม่ว่าจะเป็นภาพจาก กล้องวงจรปิดของร้านเวนดี้ส ภาพจากคลิปของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งเป็นพื้นที่ที่มีคนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนสามารถถ่ายภาพคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ตัวของตำรวจสองนายเองครับ ก็มีกล้องที่บังคับให้ติดกับตัวตำรวจ เพื่อบันทึกภาพอยู่แล้วนะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่า body cam คือปกติเนี่ยตำรวจในสหรัฐนะฮะกรณีของการใช้กระสุนจริงการยิงปืนจริงเนี่ยก็ต่อเมื่อว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดอันตรายร้ายแรงกับตัวเจ้าหน้าที่เองเท่านั้นแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ไม่ว่าจะดูจากกล้องไหนไม่ว่าจะดูจากกล้องวงจรปิดจะดูจากคลิปของพยานจะดูจากกล้อง body cam ของตำรวจเอง ก็ดูชัดเจนนะครับว่า นายเรชาร์ดบรูคส์ที่เสียชีวิตเนี่ยพยายามวิ่งหนี คือไม่ได้เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่แน่ๆ และทำไมตำรวจยังต้อง ยิงด้วยกระสุนจริง จริงอยู่ครับที่นายเรชาร์ดบรูคส์ไปฉวยเอาปืนช็อตไฟฟ้ามาได้ แต่ก็ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นใช้ปืนจริง เพราะอย่าลืมนะครับว่า ข้อหาเนี่ยอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้น ก็จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการเมาแล้วขับ ไม่ได้มีความสมเหตุสมผลใดๆมารองรับการกระทำของตำรวจทั้งสองนายทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วที่น่าสงสารก็คือว่าผู้ที่เสียชีวิต นายเรชาร์ดบรูคส์ครับ มีลูกสาวสามคนด้วยกัน อายุหนึ่งขวบสองขวบแล้วก็แปดขวบ นอกจากนี้ยังมี หลานชายนะฮะหลานชายเนี่ยอายุ ประมาณสิบสามปีนะครับคือเหมือนกับเป็น ลูกติดนะฮะมาจากภรรยาของเขาอีกทีหนึ่งนะฮะปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือในอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงให้หลังนะฮะหลังจากที่นายเรชาร์ดบรูคเสียชีวิตเนี่ยเขาเตรียมนะฮะที่จะจัดงานวันเกิด ให้กับลูกสาวคนโตด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งน่าสงสารแล้วก็ทำให้คนในสหรัฐเนี่ยกลับมาโกรธเคืองตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าทำเกินกว่าเหตุอีกแล้วเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์เกี่ยวกับนายจอร์จฟลอยด์ไปไม่ทันใดนะครับคราวนี้ฝั่งของตำรวจเองครับที่เมืองแอตแลนตา มีการตอบสนองค่อนข้างรวดเร็วนะฮะคือเหมือนกับมีบทเรียนจากกรณีของจอร์จฟลอยด์มาแล้วนะครับคือทางผู้บัญชาการครับตำรวจของแอตแลนตาที่เป็นผู้หญิงนะฮะชื่อว่าเจ้าหน้าที่เอริกาชิลส์ก็ได้ประกาศ ลาออกจากตำแหน่งแบบทันทีเลยนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงคืนวันศุกร์ เช้ามืดวันเสาร์ ผู้บัญชาการตำรวจลาออกเลยครับยื่นหนังสือลาออก กับทางนายกเทศมนตรีของนครแอตแลนตา ในขณะที่ตำรวจสองนายครับซึ่งเกี่ยวข้อง กับการเสียชีวิตของนายเรชาร์ดบรูคส์ นายที่ไป ใช้ปืนจริงยิงจนกระทั่งนายบรูคส์เสียชีวิตเจ้าหน้าที่นายนี้ถูกไล่ออกจากราชการทันทีนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่อีกนายหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นตำรวจคู่หูกันไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ยิงแต่ว่าก็ถูกพักงานในขณะนี้ โดยไม่มีกำหนดนะครับส่วนข้อหาเบื้องต้นทางอัยการก็บอกแล้วครับถ้าจะดำเนินคดีกับตำรวจที่ยิงนายเรชาร์ดบรูคจนเสียชีวิตก็น่าจะเจอกับข้อหาฆาตกรรมหรืออย่างเบาที่สุดก็คือฆาตกรรมโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ครับเฉพาะที่เมืองแอตแลนตาเมืองที่เกิดเหตุ ก็ทำให้เกิดเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วง เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต ถึงแม้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในสหรัฐเองบรรยากาศส่วนใหญ่การชุมนุมยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นไปด้วยความสงบไม่ได้มีการก่อจลาจลไม่ได้มีการใช้ความรุนแรง แต่ว่าพอมีการเสียชีวิตของนายเรชาร์ด บรูคส์ที่เมืองแอตแลนตาครับตกช่วงกลางคืนวันเสาร์ คือหนึ่งวันหลังการเสียชีวิตของนายบรูคส์ ความรุนแรงก็กลับมาทันทีครับ ทางผู้ชุมนุมนะฮะไปพยายามปิด การสัญจรของถนนสายหลักเลยฮะที่เมืองแอตแลนตา แล้วก็สามารถปิดการจราจรได้สำเร็จช่วงหนึ่งด้วยนอกจากนี้ จุดเกิดเหตุครับก็คือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด เวนดี้ส์แบบ drive thru เนี่ยนะฮะ ก็ถูกผู้ชุมนุมใครก็ไม่รู้แหละนะฮะไปจุดไฟเผา ไฟเนี่ย โหมลุกไหม้รุนแรงเลยนะฮะที่ร้านเวนดี้ส์เป็นเวลานานกว่า สี่สิบห้า นาทีครับ กว่าที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ แล้วก็ใช้ ความพยายามเนี่ยนะฮะในการดับไฟได้ แต่กว่าจะดับไฟได้ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุตรงที่ร้านเวนดี้ส์ตรงนั้น คือเหลือแต่เถ้าถ่านแล้วฮะเหลือแต่ซากแล้วแทบไม่สามารถ ช่วยให้ข้าวของ สินทรัพย์อะไรต่างๆที่อยู่ในนั้นเนี่ยสามารถกลับคืนมาได้แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ร้านเวนดี้ส์ที่ถูกเผาเสียหายแค่ที่เดียวเท่านั้น ไม่ลามไป เผาไหม้สถานที่ที่อยู่ติดกันด้วยปรากฏว่าสถานที่ที่อยู่ติดกันเนี่ย เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะถ้าเกิดไฟลามไปที่ปั๊มน้ำมันจริงโอ้โหไม่อยากจะจินตนาการครับถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ในการชุมนุมประท้วงเมื่อวันเสาร์อย่างที่บอกไปว่าเกิดความรุนแรงนะฮะ มีการเผาร้านเวนดี้สมีการไปปิดถนนหนทางตำรวจเอง ก็มีการใช้แก๊สน้ำตาในการสลายผู้ชุมนุมครับแล้วก็มีผู้ประท้วงอย่างน้อย สามสิบหก คนด้วยกันที่ถูกจับกุม คือตอนนี้เนี่ยสำหรับกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนายเรชาร์ด บรูคส์ท่านผู้ฟังครับถึงแม้ว่าจะยังคงเกิดขึ้นในวงจำกัดก็คือเฉพาะที่เมืองแอตแลนตาของรัฐจอร์เจีย แต่เราก็ต้องจับตากันต่อครับว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามไปทั่วประเทศสหรัฐหรือว่าไปทั่วโลกซ้ำรอยกับกรณีของจอร์จฟลอยด์หรือเปล่านะฮะแต่อย่างน้อยเหตุการณ์เหล่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กรณีใดกรณีหนึ่งเคสใดเคสหนึ่งละฮะแต่ว่ามันเป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเรื้อรัง จากทั้งปัจจัยประวัติศาสตร์ปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยโครงสร้างสังคมถามว่าปัญหา กรณีของการเหยียดสีผิวการใช้ความรุนแรงของตำรวจผิวขาวต่อผู้ต้องสงสัยผิวสีเนี่ย มันเรื้อรังขนาดไหนอายกข้อเท็จจริงง่ายๆฮะเป็นสถิติที่เห็นภาพทันทีครับคือตั้งแต่ต้นปีนี้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่ถึงหกเดือนเต็มด้วยซ้ำ เฉพาะที่รัฐจอร์เจียที่เดียว ย้ำนะฮะว่าไม่ใช่ทั้งสหรัฐเฉพาะที่รัฐจอร์เจียที่เดียวนะครับซึ่งเมืองแอตแลนตาที่เกิดการฆาตกรรมนายเรชาร์ดบรูคส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่ในรัฐนี้ เฉพาะครึ่งปีที่ผ่านมาครับ มีกรณีการสอบสวน ที่เกี่ยวข้องกับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ไปใช้ปืนจริงเนี่ย ยิงไปที่ผู้ต้องสงสัยผิวสีนะฮะ สี่สิบแปด ครั้งแล้วครับ สี่สิบแปด เคสด้วยกันที่จำเป็นต้องมีการสอบสวนเกิดขึ้น แล้วในจำนวน สี่สิบแปด กรณีนี้ปรากฏว่ามีถึง สิบห้า เหตุการณ์ที่ผู้ต้องสงสัยถูกตำรวจยิงเสียชีวิตซึ่งก็รวมถึงกรณีล่าสุดของนายเรชาร์ดบรูคส์ด้วยนะครับนี่แหละฮะทำให้เห็นว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจริงๆไม่ว่าจะออกมารณรงค์ ประท้วงกันขนาดไหนแต่มันยังคงมีเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นให้เราเห็นต่อหน้าต่อตาครับ มีคลิปมีภาพเหตุการณ์เป็นหลักฐานชัดเจน อีกเคสหนึ่งครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ดูแล้วมีแววมีแนวโน้มเหมือนกัน ว่าอาจจะนำไปสู่การชุมนุมประท้วงได้อีก คือเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในเมืองปาล์มเดลนะครับใน รัฐแคลิฟอร์เนีย ห่างจากนครลอสแองเจลิสประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตรคือเมื่อวันพุธที่แล้วครับมีชายผิวสี วัย ยี่สิบสี่ ปีชื่อว่าโรเบิร์ตฟูลเลอร์ครับ มีคนไปพบศพของเขา เสียชีวิตนะครับด้วยการถูกแขวนคอห้อยลงมาจากต้นไม้ครับเมื่อเวลาประมาณสักตีสามครึ่ง ปรากฏว่าผ่านไปแค่สองวันครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธ ผ่านมาสองวันก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา ปรากฏว่าตำรวจในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกับมั่นอกมั่นใจว่าการเสียชีวิตนะฮะของชายที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตฟูลเลอร์คนนี้เนี่ยนะครับ เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ไม่ได้มาจากสาเหตุอื่นนะฮะโดยบอกด้วยครับว่าเหมือนกับ เขาเนี่ยมีปัญหานะฮะเรื่องของซึมเศร้า เรื่องของสุขภาพจิตนะครับแล้วก็เหมือนกับจะบอกว่าในช่วงการล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้คือมีคนที่เครียดมีคนที่มีปัญหาภาวะทางจิตจนคิดสั้นไปก็หลายรายแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าประชาชนอย่างในรัฐแคลิฟอร์เนียในพื้นที่เมืองปาล์มเดลเองเขาก็ไม่พอใจครับบอกว่าทำไมตำรวจเนี่ย รีบสรุปจังเลยทั้งที่การสอบสวนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพยังไม่ทันที่จะสรุปแล้วเสร็จแล้วทำไมถึงรีบสรุปบอกว่าเนี่ยมันเกิดจากการฆ่าตัวตายทำไมถึง ไม่ดูความเป็นไปได้สมมติฐานอื่นๆก่อนนะฮะอย่างเช่นนี่อาจจะเป็นผลจากการก่อ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากความเกลียดชัง หรือว่า hate crime หรือไม่นะฮะลักษณะของการลินชิ่งนะฮะเหมือนกับเป็นการที่คนขาวเนี่ยไปล่า คนผิวสีนะครับจนกระทั่งไปทำให้เสียชีวิตแล้วก็เอามาแขวนคอประจานอะไรในลักษณะนั้น เป็นไปได้ไหมนะฮะว่าอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีส่วนรู้เห็นและต้องการปกปิดอะไรหรือเปล่าตอนนี้นะฮะในพื้นที่ก็มีกระแสโกรธเคืองเกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่คือในช่วงเวลาแค่ ไม่กี่วันที่ผ่านมามีกรณีที่เป็นข่าวเป็นคราวดังไปทั่วสหรัฐแล้วก็เนี่ยดังมาจนผมต้องหยิบยกมาเล่าให้ฟังในรายการของเราอย่างน้อยสองเหตุการณ์แล้วนะฮะ ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทรัมป์เองให้สัมภาษณ์ช่องประจำฮะก็คือสถานี Fox News เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับกรณีที่สำนักงานตำรวจครับก็สืบเนื่องจากกรณีจอร์จฟลอยด์นั่นแหละครับออกมาเริ่มแบนไม่ให้เจ้าหน้าที่ ใช้วิธีการล็อกคอในการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ต้องสงสัย เสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับอย่างเช่นการเอาหัวเข่าไปกดที่คอเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการล็อกคอเหมือนกันนะฮะทรัมป์เองก็บอกครับว่าโดยทั่วไปย้ำนะฮะทรัมป์บอกว่าโดยทั่วไป น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับที่จะแบนการล็อกคอแบบนี้หรือที่เรียกว่าโชคโฮนะครับแต่ทรัมป์เองก็บอกเหมือนกันว่า ในบางสถานการณ์ก็ยังคงจำเป็นนะที่จะต้องมีการล็อกคอโดยเจ้าหน้าที่โดยทรัมป์ก็ยกตัวอย่างบอกว่าอย่างเช่นกรณีที่ตำรวจมีอยู่แค่นายเดียวแล้วก็ผู้ต้องสงสัยพยายามที่จะมีการขัดขืนอะไรแบบนี้นะฮะตำรวจอาจจะจำเป็นต้องล็อกคอก็เป็นได้นะครับคือลักษณะการให้สัมภาษณ์ของทรัมป์เนี่ย ยังคงให้ท้ายตำรวจนะฮะฝ่ายตำรวจอยู่อย่างสม่ำเสมอมาตั้งนานแล้วนะครับคือก็มองว่ากลุ่มนี้ยังไงก็ตามเชื่อว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มฐานเสียงของทรัมป์นะครับแล้วในขณะเดียวกันทรัมป์เองก็ไปโพสต์ ผ่านทาง Twitter นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไป วิจารณ์กรณีที่วงการกีฬาครับก็เริ่มมีบทบาทมีความเคลื่อนไหว เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับกลุ่มคนผิวสีเหมือนกันอย่างเช่น วงการอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล นะฮะกีฬาอันดับหนึ่งของสหรัฐเนี่ย มีความพยายามครับจากทางผู้บริหารของ เอ็น เอฟ แอล ออกมาขอโทษขอโพยนะครับว่าที่ผ่านมากรณีที่ไปแบน ไม่ให้นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ยแสดงออกเกี่ยวกับการประท้วง นะฮะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชายผิวสีด้วยการไป เรียกว่าคุกเข่านะครับเวลาบรรเลงเพลงชาติสหรัฐ นะครับเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตรงนั้นเนี่ยที่ผ่านมาคือทาง เอ็น เอฟ แอล มีการแบนนะครับแต่ว่าล่าสุดคือทางผู้บริหารออกมาให้สัมภาษณ์แล้วขอโทษขอโพยครับบอกว่าที่ผ่านมาทำผิดพลาดไปแล้วหลังจากนี้จะทบทวนนะฮะนโยบายอีกครั้งหนึ่งคือเหมือนกับส่งสัญญาณเลยครับว่าจะเปิดช่อง ให้บรรดานักกีฬาอเมริกันฟุตบอลสามารถคุกเข่านะฮะแล้วก็ประท้วงเชิงสัญลักษณ์ตรงนี้ได้ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งวงการครับอย่างฟุตบอลนะครับอันนี้ฟุตบอลแบบที่คนไทยเล่นกันชาวโลกเล่นกันนะฮะฟุตบอลจริงๆเนี่ยนะฮะใช้เท้าเตะเนี่ยครับ ทางสมาพันธ์ฟุตบอลของสหรัฐก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับบอกว่า เอ่อการที่นักกีฬาฟุตบอลนะครับจะ ต้องเคารพธงชาติเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นต้องยืนตรงอีกต่อไป อาจจะใช้วิธีการอื่นได้ก็เหมือนกันครับเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยสามารถใช้การคุกเข่าแสดงสัญลักษณ์การชุมนุมประท้วงนี้ได้เหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าทรัมป์เองไม่เห็นด้วยครับแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาตรงนี้นะบอกว่าโอเคถ้าเกิดทำแบบนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฟุตบอลหรือว่ากีฬาฟุตบอลก็ตามเนี่ยตัวเขาจะไม่ขอดูกีฬาทั้งสองชนิดนี้ในสหรัฐอีกต่อไปเพราะเหมือนกับบอกว่า ไม่ให้เกียรติไม่เคารพเพลงชาติของประเทศตัวเองนะฮะนี่แหละฮะเหมือนกับเข้า ข่ายนะฮะผู้นำชาตินิยมหรือว่าพูดให้ชัดๆเหมือนกับเป็น ผู้นำเพลงชาตินิยมนะฮะคือทรัมป์กับเพลงชาติกับธงชาติสหรัฐนี้คือพยายามที่จะโยงเข้าด้วยกันแสดงออกถึงความรักชาตินะฮะ Make America Great Again เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะมาคุกเข่าเวลาบรรเลงเพลงชาติแบบนี้ทรัมป์ก็ยังยืนยันว่าไม่เห็นด้วยไม่ยอมนะฮะแล้วก็พูดถึงทรัมป์เองท่านผู้ฟังครับก็ต้องไปจับตาอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของทรัมป์ในวันเสาร์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คือทรัมป์เนี่ยกำลังจะกลับมาปราศัยเลือกตั้งใหญ่ครั้งแรกครับนับตั้งแต่ที่มีการล็อกดาวน์ คือตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมหรือว่าในรอบกว่า สาม เดือน การปราศัยใหญ่นะครับแผนการน่าจะมีขึ้นที่เมืองทาวซ่าครับของรัฐโอคลาโฮมา โดยงานนี้ครับการปราศัยเนี่ยจะจัดขึ้นในพื้นที่ปิดในพื้นที่อารีนานะครับ มีความจุเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่นั่ง ก็เลยมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้คือสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเนี่ยยังไม่น่าไว้วางใจนะครับหลายรัฐเองยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่สูงทำสถิติ ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ วันวันหนึ่งเนี่ยยังอยู่ที่หลักประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนได้นะครับคือยังคงเยอะมากในขณะที่แทบจะทั่วประเทศเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์กันไปแล้วคนก็เลยกลัวว่าแล้วทรัมป์ ไปจัดการปราศัยใหญ่แล้วมีคนสมมุติว่ามากันเต็มความจุเนี่ยมากันประมาณเกือบ สองหมื่น คน แล้วมันจะเกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนของโควิด สิบเก้า หรือไม่ น่าสนใจนะครับว่าใครก็ตามครับท่านผู้ฟังที่จะไปร่วมการปราศัยครั้งนี้เนี่ย เวลาไปสมัครผ่านทางเว็บไซต์ จะต้องมีการคลิกยอมรับข้อความตรงนี้ด้วยฮะบอกว่าใครก็ตามครับที่มาร่วมงานปราศัยต้องเต็มใจ ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมาต้องคำนึงถึงความเสี่ยงตรงนี้อยู่แล้วแล้วทางทีมหาเสียงของทรัมป์รวมถึงตัวทรัมป์เองเนี่ยก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นกับกรณีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการบาดเจ็บที่มีความเกี่ยวข้องกับเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะแล้วทรัมป์เองก็บอกด้วยว่าไม่ใช่แค่ที่รัฐโอคลาโฮมาเท่านั้นมีแผนครับที่จะไปจัดการปราศัยใหญ่ต่อจากนี้อีกหลายรัฐแล้วก็จะไปรัฐที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่ว่าจะเป็นที่รัฐฟลอริดาเท็กซัสนอร์ทแคโรไลนาและก็แอริโซนานะครับซึ่งแต่ละรัฐก็เป็นรัฐที่กำลังต่อสู้กันสูสีคู่คี่นะครับกับทางโจไบเดนว่าที่ตัวแทนจากทางพรรคเดโมแครตนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยงานนี้ท่านผู้ฟังฮะเชื่อไหมว่าการปราศัยใหญ่เนี่ยเดิมทีครับไม่ได้จะจัดวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนครับจะต้องจัดหนึ่งวันก่อนหน้านั้นก็คือวันศุกร์นี้ครับวันที่ สิบเก้า แต่ว่าจำเป็นต้องเลื่อนออกไปครับเพราะว่าวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย ทางสหรัฐเองเขาเป็นวันสำคัญเรียกว่าจูนทีนส์ครับหรือว่าวันเลิกทาสคือไปตรงกับวันปลดปล่อยทาสกลุ่มสุดท้ายของอเมริกาอย่างเป็นทางการนะฮะในรัฐเท็กซัสเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า สมัยอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับหลังจากเป็นฝ่ายชนะในสงครามกลางเมืองซึ่งท่านผู้ฟังเองเชื่อไหมฮะว่า ตัวลินคอล์นแล้วก็ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่มาจากพรรคเดียวกันนะฮะก็คือพรรครีพับลิกันครับแล้วที่สำคัญคือเมืองที่ทรัมป์เนี่ยจะไปจัดปราศัยใหญ่ก็คือเมืองทัลซาของรัฐโอคลาโฮมา กลายเป็นว่าในอดีตครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมืองนี้เคยเป็นหนึ่งในเมืองที่เจอกับการสังหารหมู่คนผิวสีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาครับคือตอนนั้นมีกลุ่มคนผิวขาวครับไปบุกโจมตีไม่ว่าจะด้วยปืนหรือว่าด้วยระเบิดเนี่ย ในย่านกรีนวูดซึ่งเป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนผิวสีครับจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต มากถึงสามร้อยคน มีอาคารห้างร้านมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายราว หนึ่งพัน หลังเพราะฉะนั้นในที่สุดทรัมป์เองก็เลยต้องเลื่อนการจัดปราศัยออกไปนะครับหลังจากเจอกับ กระแสกดดันเพราะว่าถ้ายังดันทุรังต่อไปเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะฮะที่จะถูกโจมตีว่าตัวทรัมป์เองเนี่ย ไม่แยแสประวัติศาสตร์ทำแบบนี้เพื่อประชดคนผิวสีหรือเปล่าเพื่อเอาใจคนผิวขาวที่เป็นฐานเสียงของตัวเองหรือเปล่า ในช่วงที่สังคมอเมริกากำลังตื่นตัวกับเรื่องความเท่าเทียมกันทางสีผิวอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับในสหรัฐอเมริกาเรายังต้องจับตา หลากหลายเรื่องสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องการเลือกตั้งเรื่องของทรัมป์ จับตาเรื่องของประเด็นสีผิวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยัง ต้องเกาะติดกันต่อเนื่องก็คือการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับที่สหรัฐจนถึงตอนนี้ก็ดูแนวโน้ม ไม่น่าจะมีประเทศไหนที่มาทำลายสถิติได้เป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากที่สุดในโลกนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ประจำเช้าวันนี้วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันที่เดิมนะครับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เช้านี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ